สิ่งสำคัญที่วันนี้เราพยายามที่จะทำเนี่ยก็คงจะเป็นสัก3ส่วนด้วยกันนะฮะส่วนแรกคือเราพยายามส่งเสริมเรื่องของต้นน้ำนะฮะหมายความว่าบริษัทนะฮะหรือว่าเป็นภาคธุรกิจนะฮะที่เป็นสตาร์ทอัพนะฮะที่เป็น tech company เนี่ยให้พยายามสร้างสรรค์ สินค้าและบริการด้านดิจิทัลที่เป็นสัญชาติไทย นะครับให้แก่คนไทยได้ใช้นะครับส่วนที่2คือเราไปส่งเสริมปลายน้ำ นะครับเราไปส่งเสริมให้เกิดความตระหนักรู้นะฮะส่งเสริมให้เกิดความสามารถในการเข้าถึงเทคโนโลยีดิจิทัลให้แก่บริษัท SME นะครับหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนนะครับและตรงกลางเนี่ยเราเรียกสิ่งนี้ว่าเป็น enabler นะฮะหมายความว่าเป็นสิ่งที่ทำให้2ส่วนนี้มันเกิดขึ้นมาได้ ก็คือส่งเสริมของกำลังคนที่เป็นทักษะด้านดิจิทัล ที่เป็นโปรแกรมเมอร์ non programmer นะครับนักวิชาการต่างๆและอีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของการส่งเสริมความมั่นใจในมาตรฐานของเทคโนโลยีนะฮะเรามีการ set up standard ของ